First blood. Ace!
ช่วยด้วย
First blood.
ของอยู่นี่
First blood.
ช่วยด้วย
First blood.
ก่อนลูกเท เฮ้ยสู้กูดี ได้ไหมให้อย่างวะ
ขอบคุณนะ
เก็บเก็บเก็บตัวมาเก็บแล้วเอาเลย
Double kill.
มันจะหักเรื่องเฮ็ดดีเด้อมึงเด้อ
ช่วยด้วย
Double kill.
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
First blood.
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
Triple kill.
มึงบ่นคุยอะไรยัดแม่บ่นเหี้ยอะไรมึงบ่นเหี้ยอะไรมึงอะมึงตายหาแม่มึงอะมึงเหี้ยอะไรมึงตัดแล้วมึงแกมึงจะตายหาแม่มึงอะไอ้เหี้ยควายยัดแม่ไอ้เหี้ยไอ้แบกไม่ได้อะเดือดบ่นมึงอะไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้มึงอะยัดแม่โง่ชิบหายเหี้ยเอ้ยบ่นเหี้ยอะไรไม่เล่นอย่างโง่ยัดแม่กระจอกไอ้เหี้ยเอ้ยไปตายมึงไงยัดแม่อีเหี้ยร้องโดนลุมแล้วไปให้มันลุมหาแม่มึงไงควายยัดแม่โง่ชิบหายเหี้ยไม่เล่นพ่อมึงไม่ได้แบกต้นตีนเลยเสือกบ่นอีกยัดแม่ ไอ้เหี้ยเอ้ยไปนอนเถอะมึงอะไอ้เหี้ย นั่นน่ะตายดิไอ้เหี้ยโง่เอ้ย
First blood.
เย็ดแม่โง่ชิบหาย แล้วมึงคุยอะไรแล้วมึงคุยอะไรไอ้เหี้ยคุยอะไรอะ ได้แต่ปากเย็ดแม่กระจอกไอ้เหี้ยเอ้ย ได้แต่ปากไอ้เหี้ยเอ้ย กระจอกเย็ดแม่ไปตายอะมึงอะไอ้เหี้ย แม่ ไปตายอะมึงไอ้เย็ดแม่
Double kill.
ไอ้เหี้ยเล่นอย่างโง่ไอ้เหี้ยเสือกปากดีเย็ดแม่เอ้ย ไอ้เหี้ยทำครัวอะไรไม่ได้เย็ดแม่ร้องโดนลุม
ช่วยด้วย
มึงไปตายอะมึงไอ้เหี้ยโง่อย่างเงี้ย ไม่ต้องเล่นหรอกเย็ดแม่
คุณนะ
ลบเกมทิ้งอะมึงอะ ไอ้เหี้ยโง่เหมือนควายเย็ดแม่โตแล้วเปล่าสมองไม่มีเหี้ย ไม่ได้แบกส้นตีนเลยเย็ดแม่เสือกบ่นไอ้เหี้ย มึงคุยอะไรอะ มึงคุยอะไรอะ เย็ดแม่เอ้ยเหี้ย
Triple kill.
อะไรกูตายแล้วไอ้โง่กูเก้าคิวเนี่ยกูเก้าคิวเนี่ยมึงทำอะไรอ่ะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยยังไม่บ่นอย่างเดียวทำเหี้ยอะไรไม่ได้ไปตายมึงอะ
ปลดล็อก buff อีพีรวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
ไปตายซะมึงอะ เฮียอยู่ไปก็เยอะอยู่ไปก็โลกโลกมึงอะไปตายเออเหี้ย โง่แบบมึงไงเหี้ยเอ้ย ตายก่อนเพื่อนทุกวินนะมึงพูดอะไรมากอะ มึงเอ๋อไปเย็ดแม่ อะไรนะมึงมึงพูดอะไรนะ ล้านแม่มึงอะ damage กูสามพันเนี่ย damage พันสี่ล้านเหี้ยอะไรมึงไอ้ควาย โง่ยิบหายเย็ดแม่ไปเรียกแม่มึง ไอ้เหี้ย เลยโง่อย่างควายเย็ดแม่เอ้ย ไอ้เหี้ยบ่นกูนึกว่าแบกไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยอยู่ใต้ตีนกู โอ้ยเหี้ย ลบเกมแบบมึงอะ โง่ๆอย่างเงี้ย บ่นกูนึกว่าแบกกระตัดอยู่ใต้ตีนกูควยเหี้ยเอ้ย ไม่ได้แบกอย่าบ่นนะมึงอะ
First blood.
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เย็ดแม่
Double kill.
เนี่ยสามคิวเท่าเดิม damage เพิ่มมาร้อยหนึ่งอ่ะ คือเราอะไรมากอะเราอ่ะ คือเราโง่ไง โอ้
ขอของหน่อย
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอ่ะแม่ง
ปลดล็อก buff อี พี รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
แต่ damage กูเพิ่มมาสี่ร้อยอ่ะ damage กูเพิ่มมาสี่ร้อยอ่ะ damage กูเพิ่มมาสี่ร้อยอ่ะ damage กูเพิ่มมาสี่ร้อยกูไม่ได้ซัดสักตัว อะไรอ่ะยันแม่ damage เพิ่ม เลยเย็ดแม่บ่นเพื่อนนึกว่าตัวเองแบกไอ้ควายเอ้ยไม่ใต้ตีนกู
กำลังไปที่จุดเสบียง
สามคิวไหนเอ้ยโอ้ย damage น้อยกว่าเพื่อนเลยมึงอะไปตายมึงอะไปตายเหี้ยโง่เหมือนควายอะเย็ดแม่เหี้ยโง่จริงๆเย็ดแม่เอ้ยควายเหี้ยควายเย็ดแม่ควายมึงอะเหี้ยควายทั้งตัวมึงอะไม่มีบัวผสมอะเย็ดแม่เหี้ยโง่ชิบหายเย็ดแม่ไปเล่นกับแม่มึงอะเหี้ยเย็ดแม่โง่เหมือนควายเอ้ยตายมึงอะเหี้ยโง่ชิบหายเย็ดแม่เหี้ยอย่างกับควายแต่เอ้ย
First blood.
มึงอะคุยอะไรอะมึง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 ทำไม่ได้อะมึงทำไม่ได้อะมึงทำไม่ได้อะเออมึงทำไม่ได้อะตายอีกแล้วเนี่ยตายอีกแล้วนี่มึงตายอีกแล้วนี่แม่งโง่ชิบหายเลยยัดแม่กู damage เท่าเดิมไม่เยี่ยไปตายมึงไปตายไปมึงไปตายไปลูกกะหรี่ไปมึงไปตายไปพม่าไปมึงไปยัดแม่โง่เหมือนควายเหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้ยัดแม่ไปตายอะมึงอะ
Triple kill.
That's fine. You think you can take me? You can't!